ก็สวัสดีครับวันนี้ก็พามา ดูร้านกาแฟเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว บรรยากาศของร้านก็ประมาณนี้นะครับ ร้านก็ตั้งอยู่ที่ซอยบางปูร้อยสี่ฮะ ซอยนี้ก็ตรงข้ามกับโลตัสบางปูนะเข้ามาก็ไม่ลึกนะครับ แวะมาชมมาชิม กาแฟดูบรรยากาศได้นะครับ มีปลาตีนปลาอะไรดอกไม้สวยๆครับ แวะมาได้นะครับผม ก็ดูบรรยากาศรอบๆร้านกาแฟ ตามไปครับไปดูบรรยากาศข้างในร้าน อืมมีดอกไม้หลากหลายสวยงาม วันนี้แดดไม่ค่อยดีครับ มาดูมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูของสวยๆงามๆอีกที่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม